นอกเหนือไปจาก New Ford Ranger Raptor X แล้วนะครับ ในงานนี้ทาง Ford ก็ได้เปิดผ้าคลุมของรถกระบะตกแต่งพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นฉลองครบ ยี่สิบห้า ปีของ Ford ประเทศไทย กับ New Ford Ranger XL Street Special Edition ซึ่งจะมีขายในจำนวนจำกัดเพียง สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรายละเอียดการตกแต่งที่ได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากทีมแข่งอย่าง Ford Racing Thailand อย่างที่เราเคยเห็นในตัวแต่งตัวแข่งที่ไปจอดอยู่ในงาน Motor Expo Motor Show ที่ผ่านมานะครับ ตรงนั้นเราก็เคยไป preview มาให้แล้วนะว่ารถแข่งเขาใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูคันจริงของ Ford Ranger XL Street Special Edition กันบ้างว่าว่ามีอะไรที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็พิเศษอย่างไรใน สามร้อย คันนี้ อันดับแรกเลยถ้าเราเห็นจากมุมมองด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นตัวอักษร Ford หรือว่า Ford นั่นเองครับ ตรงนี้ก็คล้ายกับในส่วนของเจ้า Ford Ranger Raptor เลยนะครับ ก็คือกระจังหน้าของ Raptor เนี่ยมาใส่เลย เพิ่มความดุดันในมุมมองด้านหน้า เพราะว่าปกติถ้าเป็นตัวเตี้ยหรือกระบะตอนครึ่งหรืออ่ารุ่นล่างลงไปเนี่ยกระจังหน้าของ Ford เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นโลโก้สีน้ำเงินอยู่ตรงกลางอันนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแต่งพิเศษก็เลยใส่กระจังหน้าที่เป็นเวอร์ชันเดียวกับ Raptor มาให้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์ซึ่งสติกเกอร์ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าได้รับ ดี เอ็น เอ ถ่ายทอดมาจากทีมแข่งเลยนะครับ Ford Racing Thailand ที่แข่งใน Thailand Super Series นะครับก็ใช้สติกเกอร์ลายนี้เลย ส่วนอุปกรณ์ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งหมดก็จะมีในเรื่องของสเกิร์ตด้านหน้านะครับรวมไปถึงสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็สปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามาส่วนพวกอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ก็จะเป็นแบบเดียวกับในรุ่นย่อย XL Street ที่มีขายมาก่อนหน้านี้นะครับเอามาดูด้านข้าง ด้านข้างตัวรถ อันนี้ถามผมนะอันนี้อันนี้มันเดิมๆจากโรงงานนะล้อแม็กที่ให้มาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับสีดำส่วนตัวผมมองว่าถ้าคนซื้อไปน่าจะไปเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับไปใส่แม็กแต่งกันอยู่แล้วรถมันหล่อมาขนาดนี้นะครับแต่แม็กผมว่ามันยังไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคแหละ สิบหก นิ้วนะครับยางดันลอปนะครับระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกเนี่ย fitment ของรถช่องว่างระหว่างล้อกับซุ้มห่างกันอยู่นะเหมือนแบบตั้งใจให้ไปใส่แบบ สิบแปด ยางอ้วนทรงจะสวยเลยนะครับก็ด้านล่างนะครับนี่อย่างที่บอกมีสเกิร์ตล่างนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็สติ๊กเกอร์นอกเหนือจากด้านบนฝากระโปรงหลังคาแล้วด้านข้างก็มีด้วยเออจากที่ดูถ้าตั้งแต่ Raptor X แล้วนะครับจนมาถึงตัวนี้แสดงว่าแนวทางการตกแต่งของ Ford เนี่ยจะเน้นไปกับสติ๊กเกอร์นะ ทั้งสองคันที่เห็นเนี่ยจะเป็นสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยขาวแดงดำแดงนะครับทั้งสองรุ่นเลยด้านท้ายนะครับ Ford Ranger XL Street Special Edition ตรงนี้ผมชอบนะออกแบบให้มีสปอยเลอร์ด้านท้ายมาด้วยนะครับก็จะอยู่บนฝาปิดท้ายกระบะเลยตรงนี้นะครับก็จะช่วยเสริม downforce นะครับแรงกดด้านท้ายตัวรถนะก็แต่หลักๆผมว่ามัน ช่วยเพิ่มความเท่ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ มันดูโดดเด่นขึ้นจริงนะครับ แล้วก็ด้านท้ายกระบะเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ที่เป็นลายเดียวกับทีมแข่งนะครับ เวลาขับตามตูดเนี่ย เออ มันดูซิ่งดิ มันดู มันดู ดูโดดเด่นนะครับ แต่ว่าด้านท้ายเนี่ยตรงกันชนท้ายตรงนี้จะไม่มีนะ แต่อย่างว่ามันเป็นกระบะตอนครึ่งนะครับ มันก็จะด้วนๆประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือดีไซน์ภายนอกครับ เดี๋ยวไปดูภายในให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่าสำหรับภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger XL Street Special Edition นะครับ ก็จะเป็นกระบะตอนครึ่งนะ ด้านหน้าแล้วก็เป็นแคปต้องพับเบาะลงไป อุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาเนี่ยโอเคนะ ในกลุ่ม XL Street กระบะตัวเตี้ยแต่งพิเศษนะครับ ที่ให้มาอ่ะเริ่มแรกมีพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มควบคุมระบบ Infotainment มาให้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ทาง Ford แจ้งมาคือพวงมาลัยเนี้ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ก็แสดงว่ามันจะปรับแปรผันตามความเร็วเราด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะนี่แจ้งไว้ให้ทราบเลยโอเค เกียร์อย่างที่เห็นนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับธรรมดาหก สปีด ตรงนี้ถามผมส่วนตัวนะผมชอบนะครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ออโต้รถมันออกแบบมาแบบแต่งพิเศษดูซิ่งขนาดนี้ถ้ามาขับเกียร์ออโต้ผมว่ามันหน่อมแนมไม่หน่อยดีแล้วครับให้เป็นเกียร์ธรรมดามานะครับแล้วก็พวกตกแต่งคอนโซลต่างๆเนี่ยภายในทั้งหมดจะคุมโทนด้วยสีดำเพื่อให้มันดูสปอร์ตนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นระบบสัมผัสนะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ให้มาครบแล้วก็จุดเสียบ ยู เอส บี เนี่ยก็มีให้นะครับตรงนี้ก็หายห่วงอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆค่อนข้างที่จะให้มาก็ครบในกลุ่มรถกระบะแบบราคาไม่แพงมากนะครับอ่ะต้องพูดอย่างนี้นะครับเบรกมือเป็นแบบ manual นะครับที่เก็บแก้วน้ำสองช่องนะครับแล้วก็เบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแล้วก็มีลวดลายตกแต่งไว้นะครับเพิ่มความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เบาะจะเป็นปรับแบบ manual นะครับก็ปรับมือนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับส่วนด้านท้ายตรงนี้ก็จะไม่มีเบาะผู้โดยสารนะครับเพราะเป็นกระบะตอนครึ่งนะก็นั่งขับสองคนในตรงนี้ก็เก็บของได้นิดหน่อยนะครับถือว่าโดยรวมก็โอเคนะครับวัสดุภายในมาตรฐาน Ford อยู่แล้วนะครับโอเคเลยโอเคเลยนะครับสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ของ Ford Ranger XL Street Special Edition นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลบล็อก สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ซึ่งก็ถือว่าน่าจะถูกใจสายซิ่งนะได้เกียร์ธรรมดา หก สปีดมานะครับสมรรถนะสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าส่วนแรงบิดเนี่ยสามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับเอาไปขับหล่อๆเท่ๆน่าจะเป็นแนวนั้นซะมากกว่าสำหรับ XL Street Special Edition เนี่ยจะมีจำหน่ายแค่ สามร้อย คันนะครับแล้วก็จะมีให้เลือก สอง สีนะครับสีฟ้าที่เราเห็นเนี่ยจะเรียกว่าสีฟ้า Lightning Blue นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ Absolute Black ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับราคาเดียวนะครับมี สอง สีให้เลือกก็ชอบแบบไหนชอบสีไหนก็ไปที่โชว์รูม Ford กันได้เลยนะครับพร้อมขายแล้วถ้าคลิปออกวันนี้ก็น่าจะพร้อมขายแล้วนะครับเพราะตอนที่เราถ่ายยังไม่พร้อมขายนะครับยังเก็บไว้เป็นความลับอยู่แต่ถ้าคลิปเผยแพร่ไปแล้วถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าสามารถซื้อได้แล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ครับหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับก็รบกวนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง YouTube Channel นายคาไทยของเรานะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะได้นำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมารีวิวให้ท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมและทีมงานนายคาไทยต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ